بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين ดูอา บทหนึ่งที่จะพลิกสถานการณ์ จากวิกฤตเนี่ย ให้มีทางออกจากวิกฤตเนี่ยให้เป็นโอกาส จากเศร้าเนี่ยให้เป็นสุข เป็นดูอาที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับรองไว้ในหะดีษบทนี้นะ โดยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ กล่าวว่ามาอัศอบะอะฮะดันกัตตุน ฮัมมุนวะลาฮะซานุน ไม่มีความวิตกกังวลใดๆที่เกิดขึ้นกับคนคนหนึ่ง และไม่ว่าจะมีความโศกเศร้าเสียใจใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นกับคนคนหนึ่ง คือคนคนหนึ่งอยู่ในภาวะวิกฤตปัญหาอุปสรรค เครียดกังวลหรือว่าเรื่องเศร้าใดๆก็ตาม ฟะกอละต่อมาเขาอ่านดูอาบทนี้นะ อัลลอฮุมมะอินนีอับดุกะโอ้อัลลอฮ์แท้จริงข้าพระองค์เป็นบ่าวของท่าน วะบนุอับดิกะข้าพระองค์นั้น เป็นลูกของบ่าวของท่านคือนบีอาดัม อิบนุอามาติกะเป็นลูก ของบ่าว ของท่านคือท่านนบีของพระนางฮาวะ นาซียตีบียดิกะ กระหม่อมหัวกระหม่อมของข้าพระองค์นั้นอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ก็คือว่าเราเนี่ย เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ นั้นประโยค30ประโยคมาเนี่ยเป็นการเริ่ม ที่ บอกกับเราว่าให้เราสำนึกว่าเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ เป็นบ่าวผู้ต่ำต้อย เป็นบ่าว ที่ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นาซียตีบียดิกะกระหม่อมคือตัวเราเนี่ยอยู่ในอำนาจของอัลลอฮ์อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ที่จะให้จะทำยังไงจะจัดการยังไงก็ได้ เสร็จแล้วเราก็กล่าวดุอาต่อไปว่ามาดินฟีฮุกมิกะ มาดินฟีฮุกมุกะนะ การตัดสินของท่านหรือการกำหนดของท่านนั้นได้ผ่านมาแล้วผ่านมาในตัวฉันแล้วคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูทรงกำหนดมาแล้วในตัวเรา สิ่งใดๆที่จะเกิดขึ้นกับเราเราจะหายไม่หายจะรอดไม่รอด สำนึกกลับไปจุดนี้มาดินฟีฮุกมุก เป็นคำกระชับกระชับนะ แต่ว่าความหมายลึกมากเลย อัลลอฮ์ทรงกำหนดมาแล้วในตัวเราว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา เสร็จแล้วกล่าวต่อไปว่า อัดลุนฟียะกอฎออุก การกำหนดของท่านนั้น มีความเที่ยงธรรมสำหรับฉันอย่างแน่นอน เพราะนั้นมีฮิกมะห์ที่บาลีกะห์เหมาะสมกับเราคู่ควรกับเรา นั่นเป็นการกล่าวเป็นการเชื่อมโยงกับเรื่องราวต่างๆที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้เกิดขึ้นกับเรานั้น ล้วนแล้วแต่เป็นความดีงามให้เราได้ อ่านแล้วก็มีความรู้สึกสิ่งนี้ วิงวอนขอกับพระองค์ เสร็จแล้วก็ขอกับพระองค์ว่าอัสอาลุกะข้าพระองค์ขอวิงวอนขอกับท่าน บิกุลลิสมินฮุวะละกะผ่านด้วยกับพระนามของพระองค์ท่าน คือใช้ตะวัสซุลสื่อกับอัลลอฮ์ในการด้วยพระนามนะซึ่งเป็น หนึ่งใน สิ่งที่ทำให้ดุอานั้นมีพลังอันยิ่งใหญ่เลยนะคือเวลาขอแล้ววันนั้นก็คือมีพระนามของอัลลอฮ์ นั้นข้าพระองค์ขอกับท่านด้วยผ่านด้วยกับพระนามของพระองค์ท่าน ซัมไมตะบิฮีนับซักใส่สระให้ถูกเลยนะดุอามีพลังมากให้อ่านให้ถูก ที่พระองค์ได้ทรง เรียกชื่อพระองค์ตัวพระองค์ท่านในอัลกุรอานหรือในที่ใดก็ตามที่พระองค์ทรงเป็นพระนามของท่าน เอาอัลลัมตะฮูอะฮะดันมินคอลกิกะ หรือด้วยกับพระนามที่พระองค์ได้ทรงสอนบ่าวผู้ บุคคลหนึ่งที่เป็นบ่าวของท่าน นะที่พระองค์ทรงสอนหรืออิลฮาม ให้บ่าวพระองค์ ให้บ่าวของพระองค์ท่าน พระนามใดๆก็ตาม เอาอันซันตะฮูฟีกิตาบิกะหรือพระนามที่อัลลอฮ์ที่พระองค์ได้ทรงประทานมา ในอัลกุรอานในคัมภีร์ของท่าน อวิสตะซารตะบิฮีฟีอิลมิลฆอยบิอินดัก หรือพระนามที่พระองค์ทรงรู้ดี ในความลึกลับของพระองค์ณพระองค์ท่านก็คือพระนามที่อาจจะไม่มีใครรู้นอกจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูรู้แต่เพียงพระองค์เดียวก็คือขอด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์ ทั้งหมดเลยในพระนามอันวิจิตรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่พระองค์ทรงสอนบอกกล่าวกับบุคคลใดก็ตามประทานมา ทั้งหมดเลยนั้นขอด้วยกับพระนามนี้ เสร็จแล้วขออะไรเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรนะเนี่ยนี่คือเป็นการกล่าวอ้างเห็นไหมเป็นการกล่าวอ้างขอเป็นสื่อตะวัสซุลในการขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสร็จแล้วก็เริ่มคำขอ ด้วยกับดังกล่าวมานั้นอันตะญะอัลกุรอานะขอพระองค์ทรงโปรดให้อัลกุรอานนั้นรอบีอะกอลบีเป็นดัง ฤดูใบไม้ผลิ รอบีอะแปลว่าฤดูใบไม้ผลิ คือความสวยงาม ความปิติยินดีกอลบีในหัวใจของข้าพระองค์ วะนูรซัดรี ขอให้อัลกุรอานนั้นเป็นดังนูรรัศมีที่อยู่ในหัวใจของข้าพระองค์ วะญะลาอะฮุซนี และขอให้ละลาย ฮุซนีความ เศร้าโศกเสียใจของฉัน วะซะฮาบะฮัมมี และขจัดความวิตกกังวลของข้าพระองค์ เนี่ยใครอ่านเนี่ย <coughs> ตั้งแต่อัลลอฮุมะอินนีอับดุกะอิบนุอับดิกะอิบนุอะมาติกะนาซียตีบิยดิกมาฎินฟีฮุกมุก อัดลุนฟีกฎาอุกอัสอะลุกะบิกุลอิสมินฮุวะละกะซัมมัยตะบิฮินัฟซัก أو علمته أحدا من خلقك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي อ่านนี้แล้วนั้น อิลลานอกเสียจาก อันนี้ไม่ใช่เป็นดูอาเลยนะนี่เป็นคำของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัซฮะบัลลอฮุฮัมมะฮูวะฮุซนุฮูอัลลอฮ์จะทรงขจัด ความวิตกกังวลของเขา วะฮุซนะฮูความเศร้าโศกเสียใจของเขา ฮัมมุนความวิตกกังวลคือเรื่องของอนาคตหรือขณะนี้เรากลัวเราวิตกกังวลกับเรื่อง ใดๆก็ตาม ที่เราเครียดเรากลัวเรากังวล วะฮุสนะฮูฮุสแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจกับผลที่เกิดขึ้นมาไม่ได้ดังใจเราเราเศร้าเราโศกเรื่องราวต่างๆใดๆก็ตามใครอ่านนั้นอัลลอฮ์จะขจัดสิ่งนั้นออกไปยังไม่พอนะ วะอับดะละฮูมากานะฮูและพระองค์จะทรงเปลี่ยนสถานการณ์ของเขา หายไปแล้วก็เสร็จแล้วให้เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเขานะ่ะคือความหมาย พระจะทรงทดแทนสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับเขาในชีวิตของเขา ฟารฮัน วะอับดะละฮูมากานะฮูฟารฮันนะ ฟารฮันเป็นมัฟอูลุนบิฮ์ซานีให้กับอับดะละ พระองค์จะทรงเปลี่ยนมากานะฮูเนี่ยเรื่องราวต่างๆเรื่องของเขาจุดที่เขาเกิดขึ้นนั้นเป็นความดีใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยมันเป็นมีหะดีษ นะไม่กี่หะดีษนะที่นบีกล่าว ถึงดูอาที่ทรงพลังแบบนี้นะใช้สำนวนแบบนี้ ใครอ่านแล้วไม่ว่าใครก็ตามที่ตกอยู่ในภาวะวิกฤตสถานการณ์บีบคั้น ความยากลำบากในชีวิต เสร็จแล้วอ่านดูอาบทนี้ นอกเสียจากอัลลอฮ์จะขจัดความวิตกกังวลความเศร้าของเขาและเสร็จแล้วเปลี่ยน พระองค์จะทรงเปลี่ยน จุดที่เขาอยู่นั้นให้เป็นความ ดีใจ กอล ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดซึ่งเป็นคนรายงานหะดีษนี้ก็กล่าวว่าฟะกีแล้วก็มีซอฮาบะห์คนหนึ่งกล่าวว่ายารอซูลุลลอฮ์โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอ๋ย อาลานูอาลา นาตะอัลละมุฮา เราสมควรที่จะอ่านที่จะท่องหรือที่จะสอนดูอาบทนี้ไหมฟะกอลท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวว่า บาลาแน่นอนใช่ ยัมบะกีลิมันสมิอาเหมาะสม นะเหมาะคู่ควรกับคนที่ได้ยินดูอาบทนี้นั้นไอยะตะอัลละมะฮาที่จะเรียนรู้และที่จะสอนดูอาบทนี้ นั่นคือเป็นดูอาที่ทรงพลังมากเลยนะ <coughs> นะเราจะเห็นผลได้อย่างฉับพลันเลยเมื่ออ่านดูอาบทนี้แล้วก็มี ทำตามชรูตเงื่อนไขของการขอดูอาบทนี้ ซึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับรองใช้สำนวนเนี้ย สำนวนละ นะปฏิเสธ ไม่มีใครก็ตามนะที่ประสบที่ความวิตกกังวลเรื่องเศร้าเรื่องโศก ความกังวลเกิดขึ้นกับเขาเสร็จแล้วเขาตั้งสติอ่านดูอาบทนี้ด้วยการวิงวอนมีความรู้สึกซาบซึ้ง อินกับดูอาบทนี้ อัลลอฮ์เนี่ย อิลลาอัซฮะบัลลอฮุฮัมมะฮูนอกเสียจากเป็นสำนวนที่บอกเลยว่าอ๋อมันไม่ใช่นบีไม่ได้บอกว่าใครอ่านดูอาบทนี้แล้วอัลลอฮ์จะให้ทางออกนะอันนี้เป็นสำนวนบอกเล่าปกติ แต่ถ้ามีสำนวนใดๆก็ตามในภาษาอาหรับเนี่ยที่ขึ้นต้นด้วยความด้วยกับปฏิเสธเสร็จแล้วมีอิสติสนะเนี่ยมันคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ย อิลลัลลอฮ์เนี่ยลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เป็นการเน้นย้ำประโยค นะถ้าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีผู้ใดที่ได้รับการสักการะที่แท้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวเท่านั้นนั่นคือองค์เดียวเท่านั้น ในที่นี้ก็คือ อิลลานอกจากอัลลอฮ์จะขจัดความวิตกกังวลความเศร้าโศกเสียใจให้เกิดขึ้นกับเขาและทรงเปลี่ยนสถานภาพของเขาให้เป็นความดีใจเป็นความเบิกบานใจ นั่นคืออ่านดูอาบทนี้ นั่นอีกหะดีษหนึ่งสำนวนก็จะใกล้เคียงกันเลยนะสำนวนที่เราจะท่องสำนวนใดก็ได้ดูรายละเอียดนะ อัดดูอาการขอดูอานั้นฮุวัลอิบาดะห์คือเป็นอิบาดะห์นี่เป็นพื้นฐานดูอาเป็นอิบาดะห์ที่มีความสูงส่ง หรือว่าอัดดูอา ซิลาฮุลมุมินีนดูอานั้นเป็นอาวุธที่มุสลิมมุมินผู้ศรัทธานั้นจะใช้เป็นอาวุธ ต่อต้านต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเขาอันนี้คือปกติอยู่แล้วเรื่องของดูอาแต่ดูอาบทนี้นั้น เน้นย้ำที่นบีเน้นย้ำว่าทรงพลังมากว่าฮุวะดูอานั้นอยู่อับบิรุ เป็นการ ตะบีรเป็นการบ่งบอก ดูอานั้นเป็นสิ่งที่บ่งบอกอันนี้อิมติลาอีกัลบิลมุมิน บ่งบอกว่าหัวใจของมุมินนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยบิสซิกะห์ความมั่นใจการมอบหมายฟิลละกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นดูอาเป็นสิ่งที่บ่งบอกนะว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเขาผูกพันกับอัลลอฮ์ เขาวางใจอัลลอฮ์ <coughs> ขนาดไหน เมื่อคนคนหนึ่งยกมือขึ้นขอดุอากับอัลลอฮ์เขามีความรู้สึก อินซาบซึ้ง ในดุอาเขามีความหวังในดุอาอันนี้เป็นจุดใหญ่เลย จุดใหญ่ที่เชื่อมต่อระหว่างเขากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันทำให้เกิดพลังอันยิ่งใหญ่เกิดขึ้น ทำให้เกิดผลบุญอันหาที่เปรียบไม่ได้และแน่นอนดูอาก็จะเป็นสิ่งที่มาขจัดกับปัญหากับอุปสรรค นั้นใครก็ตามที่ได้ดูอาโดยทั่วๆไปแล้วนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเขานั้นวางใจในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะกอดอัลละมะนาอันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงสอนกับพวกเรา อัลเอากอติอัลมุฟัดฎอละ ฟิดดุอาช่วงเวลาต่างๆที่มีความประเสริฐในการขอดุอา แต่ดุอาช่วง เช้ายามเช้ายามเย็นในโอกาสต่างๆกามาเช่นเดียวกันเลย อัลละมานาท่านรอซูลุลลอฮ์ได้ทรงสอนกับพวกเราไกฟียะตัดดุอา วิธีที่จะขอดุอา บิยาวามิอิลกะลิมด้วยกับสำนวน นะสำนวนที่กินใจ ศัพท์เดิมเนี่ยยาวามิคือคำว่าจามินั่นแหละสำนวนที่รวบรวม ถ้อยคำที่พูดน้อยใจความมาก นะก็คือเป็นสำนวนที่รวบรวมไว้ด้วยประโยชน์อันมากมาย เช่นเดียวกันเลยนะว่าบีซียากินมักซูสเตน ด้วยกับสำนวนที่เฉพาะเจาะจง ฟีอัลกอเตนมุอัยยินเตนในช่วงเวลาต่างๆที่เจาะจงเช่นเดียวกันเลยและในนั้นเช่นเดียวกันเลยในช่วงเวลาที่เราวิกฤตปัญหาอุปสรรค ฉับพลันที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยให้เรานึกถึงดูอานี้ในระดับต้นๆเลยหนึ่งในดูอา ที่เป็นดูอาในยามภัยบาลาบททดสอบต่างๆในวิกฤตที่เกิดขึ้น หรือดูอาในช่วงกัรบนช่วงมีความวิตกกังวลใดๆก็ตามหนึ่งในชุดดูอานั้นให้มีดูอาบทนี้นะสำนวนอาจจะยากหน่อยดูอาอาจจะท่องยากหน่อยนะแต่ว่ามันคุ้ม นั้นตัวย่อเองก็ตามในทุกครั้งที่มีวิกฤตปัญหาหนักวิกฤตหนักๆนะจะนึกถึงดูอาบทนี้เป็นดูอา นะ เป็นดูอาในชีวิตเลยก็ว่าได้จะอ่านอยู่เป็นประจำ وفي هذا الحديث ในหะดีษนี้นั้นيخبرอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดซึ่งเป็นซอฮาบะห์เนี่ยได้รายงานได้เล่ากับเราว่าอันนั้นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอนท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามาอัศอบะอะฮัดุน อายะหมายถึงว่าฮัลละบิฮิวะนะซะละอะลัยฮิ ได้เกิดขึ้นกับเขาวะนะซะละอะลัยฮิและลงมาที่เขาคือภัยบาละเกิดขึ้นกับเขาลงที่เขา กัตตูคำว่ากัตตนเนี่ย ไออาบาดัน ตลอดกาลเลย เป็นสำนวนที่เน้นย้ำอีกว่าไม่มีใครก็ตามนะ ที่ความทุกข์ความลำบากเกิดขึ้นกับเขากัตตน อย่างแน่นอนอย่างตลอดเนี่ย ฮัมมุน <coughs> วะลาฮาซานนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความวิตกกังวล หรือว่าความเศร้าโศกเสียใจฟะกอล ต่อมาเขากล่าวดุอาบทนี้อัลลอฮุมะคำว่าอัลลอฮุมะน่ะแปลว่าอะไรนะโอ้อัลลอฮ์เนี่ยไอ นาดารบบาฮู กออิลันเขาวิงวอนกับพระผู้บานของเขาโดยกล่าวคำว่า ยาอัลลอฮ์ คำว่าอัลลอฮุมะคือยาอัลลอฮ์นั่นแหละโอ้อัลลอฮ์ อินนีอับดุกะวะบนุอับดิกะวะบนุอะมะติกะข้าพระองค์นั้นเป็นบ่าวของท่านข้าพระองค์เป็นบุตรของบ่าวของท่าน ไอ อิบนุยาริยะติกะ <coughs> เป็นบ่าวของทาสีทาสของพระองค์ทาสยาริยะแปลว่าทาสที่เป็นผู้หญิงนะถ้าอับดุลทาสที่เป็นผู้ชายยาริยะแปลว่าทาสที่เป็นผู้หญิงในที่นี้คือพระนางฮาวะ วะฮาซาทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นบ่าวของท่าน เป็นลูกของบ่าวของท่านนั้น เลียติรอฟนบิลอุบูดียะห์นี่ขีดเส้นใต้เลยนะเป็นการสร้างสามัญสำนึกในการเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ว่าเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า คำว่านาซียตีบิยะดิก <coughs> กระหม่อมของข้าพระองค์นั้นอยู่ใน พระหัตถ์ของท่านไอลาฮาวละวะลากูวะตะอิลลาบิกอันนี้ก็คือว่าหมายเนี่ย ไม่มีพันไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆที่จะเกิดขึ้น จากร้ายกลายเป็นดีจากเศร้าให้เป็นสุขเนี่ยคือเฮาละ วะลากูวะตะไม่มีพลังใดๆที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นได้ อิลลาบิกนอกจากต้องอาศัยท่านคำว่าบิกาเนี่ยแปลว่าต้องอาศัยท่าน ใบไม้แต่ละใบไม่อาจที่จะร่วงหล่นได้นอกจากอัลลอฮ์ทรงกำหนดนะอัลลอฮ์ด้วยกับเดชานุภาพของอัลลอฮ์เรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเรามันจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนจะได้ไม่ได้ นั้นต้องอาศัยอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะฮุวะ มุกตะบิซุนมินกอลิฮิก็คือคำนี้เป็นคำที่ คัดลอกมาจากคำโองการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่กล่าวว่า มามินดาบะตินมามินดาบะตินในอัลกุรอานนะมามินดาบะตินไม่มี สัตว์สรรพสัตว์ใดๆที่อยู่ในโลกดุนยานี้อิลลาฮุวะอาคิรุนบินาซียะฮ์นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ อาคิรเป็นผู้ที่จะ ขจัดเป็นผู้ที่จะ ดึง หรือผู้ที่บริหาร บินาซียติฮากระหม่อมของสิ่งนั้นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ในอำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใช้คำว่ากระหม่อมก็คือเป็นส่วนที่มีความสำคัญ จับกระหม่อมไว้จะไปซ้ายจะไปขวานั้นอยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นนั้นต้องผ่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาฎินฟียะ อ่านว่ามาฎินฟียะนะ ฟีแล้วก็มียานิสบะห์เข้าไปในตัวฉันไอซาบิตุนวะนาฟิลุนฟีฮักกีไม่มีสิ่งใดที่จะยืนยันไม่มีสิ่งใดที่จะบรรลุที่จะเกิดขึ้นได้ที่จะสำเร็จได้ ฟีฮักกีในตัวของฉัน ผ่านมาแล้วอัลลอฮ์ทรงกำหนดมาแล้วคือความหมายนะมาเป็นผ่านมาแล้วเหมือนอัลลอฮ์กำหนดมาแล้ว ฮุกมุกคำว่าฮุกมุกไอฮุกมุกะอัลอัมรีเอาเก่านี่คือ กำหนดของอัลลอฮ์หรือการฮุกกลมการตัดสินของอัลลอฮ์การกำหนดหรือการตัดสินของอัลลอฮ์ อัลอัมรีที่เป็นเรื่องราวต่างๆพระองค์ทรงใช้สิ่งใดก็ตามที่ทรงกำหนดไว้ เอาเกานี่หรือไม่ว่าจะเป็น การตัดสินของอัลลอฮ์ที่มันจะเกิดในจักรวาลนี้ กะอิฮลากวะอิฮยะเช่นให้ใครวิบัติวะอิฮยะหรือจะให้ใครมีชีวิต ว่ามันอินวะอัตออินไม่ว่าจะเป็นการให้ ไม่ว่าจะเป็นการห้ามหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการให้ ผ่านอยู่ที่การกำหนดการตัดสินของอัลลอฮ์มาแล้วทั้งหมดเลย อัดลุนฟียะกอฎออุกไอมากอดดัรตะฮูอะลัยยะ สิ่งที่พระองค์ได้ทรงกำหนดมาให้กับฉัน อัดลุนมีความเป็นธรรมคือมีความดีที่ซ่อนอยู่แน่นอน ทำไมล่ะ การกำหนดของท่านมีความดีมีความเป็นธรรมลิอันนะกะเพราะพระองค์ท่านนั้น ตะซัรรัฟตะฟีมุลกิกะทรงบริหารจัดการในอำนาจของพระองค์ท่าน อาลาวิฟกิฮิกมะติกะที่สอดคล้องกับวิทยาปัญญาของท่านนี้สำคัญมากเลยนะ สิ่งที่จะช่วยให้เราดึง สิ่งที่จะทำให้ก่อเกิดพลังกับตัวเราในขณะที่เผชิญกับปัญหาอุปสรรคเนี่ย เรามอบกับอัลลอฮ์ในสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเลยนั้นยังไงก็ตามในนั้น มันสอดคล้องกับฮิกมะห์ในนั้นมีฮิกมะห์มีความดีมีสิ่งดีมีเหตุผลของมันอยู่ในเรื่องราวต่างๆนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็ตาม ในสิ่งทุกสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดให้เกิดขึ้นมานั้นในนั้นมีฮิกมะห์ที่บาริกะห์ มีความดีที่ซ่อนอยู่มีเหตุผลในตัวของมัน อัสอาลุกะบิกุลลิสมินฮุวะละกะข้าพระองค์ขอพระองค์ท่าน ไออัดอูกะวะอัตลุบุมินกะบิกุลลิอัสมาอิกะฉันขอวิงวอนฉันขอพระองค์ท่านด้วยกับพระนาม ของพระองค์ท่าน ข้ามไปประโยคเลยนะ แปลคำว่า เสร็จแล้วก็เราก็อ้างถึงทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นขอพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งไอ้เรื่องนี้ก็สำคัญในการที่เราจะขอดูอา เสร็จแล้วกล่าวพระนามของอัลลอฮฺ ในภาพรวมหรือเจาะจงใดๆก็ตามซึ่งในหะดีษนี้ขอในภาพรวมทั้งหมดเลย ซึ่งโอ้มีเยอะมากเลยไม่ใช่หมายความว่าพระนามของอัลลอฮ์มีเพียงแค่19นะไม่ใช่แต่ที่ยิ่งใหญ่ที่เหมาะสมที่คู่ควร99แต่มีมากกว่านั้นไม่ใช่เฉพาะ99พระองค์99พระนาม เสร็จแล้วเราขอว่าอันตัจอัลกุรอานะรอบีอะกัลบีขอพระองค์ทรงให้กุรอานนั้นเป็นดังฤดูใบไม้ผลิที่อยู่ในหัวใจของฉัน ความหมายคือฟะกะมาอันนะรอบีอะดังเช่นฤดูใบไม้ผลิ ซามานุนฟีฮิอิซฮารุอาซารุเราะห์มะตีเป็นช่วงระยะเวลาที่แสดงออกร่องรอยของเราะห์มะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอากาศดี นะวิวสวยซึ่งใครก็ตามอยู่ในช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่มีความสุขมากเลย วะอิฮยาอิลอัรฎิบะดะเมาติฮาเป็นช่วงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พื้นแผ่นดินนั้นมีชีวิตกลับมางอกงามมีชีวิตบะดะเมาติฮาหลังจากพื้นแผ่นดินนั้นมันตายคือมันพื้นแผ่นดินแห้งแล้ง ฟะกะซาลิกเช่นเดียวกันอัลกุรอานขออัลกุรอานดำรัสของอัลลอฮ์นั้น ยัซฮารุมินฮุ แสดงออกมาเปิดเผย ตาบาชีรุลุตฟิลละ ข่าวดีต่างๆที่บ่งบอกถึงความอบอ้อมความเมตตาความอารีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นมีนั่นอีมานกุรอานบ่งบอกถึงการอีมานอีมานที่นำมาซึ่งฮะลาวะตุนอีมานความหอมหวานของอีมานวัลมาอาริฟและการที่เรานั้นได้สำนึก ในองค์ความรู้ต่างๆนานา วะตะซูลุบิฮิซุลุมาตุลกุฟ ซุลุมาตุลกุฟริวัลญะฮาละวัลฮุมูม บิฮิไอบิลกุรอานและด้วยกุรอานนี่เอง ตะซูลุซุลุมาตุลกุฟริ ขจัดนะตะซูลที่จะมาขจัดหรือว่ามาละลาย ซุลุมาตุลกุฟริความมืดมิดของความ เป็นกุฟรปฏิเสธอัลลอฮ์ วะญะฮาละความโง่เขลาวัลฮุมูมและความวิตกกังวลเนี่ย จะถูกขจัดไปจะละลายไป วานูรซัดรีไอนูรกอลบีซัดรีก็คือกอลบีน่ะขอให้กุรอานนั้นเป็นดังนูรรัศมีในหัวใจของฉันฟายัสตฎีอูซึ่งทำให้หัวใจของฉันนั้นมัน ยัสตฎีมีรัศมี มีความกระจ่างมีความใส บีนูริกะลามิลาด้วยกับนูรรัศมีของอัลกุรอาน อิลลาอัซฮะบัลลอฮุฮัมมะฮูวะฮุซนะฮูวะอับดะละมะกานุฟารฮันใครที่อ่านดูอานี้อัลลอฮ์จะขจัด ความหมองเศร้าวิตกกังวลความเศร้าโศกเสียใจของเขา วะอับดะละฮูวะอับดะละฮู ฮูในกับแผ่บุคคลนั้นนะวะอับดะละฮูมะกานะฮูฟารฮันอัลลอฮ์จะทรงปรับเปลี่ยนสถานการณ์นั้นให้เป็นความดีใจ วะฮาซิฮิดังกล่าวมานั้นนาตียะตุนลิดดูอาเป็นผลของการขอดูอาอัสซาบิกที่ผ่านมานะ วัสติยาบะตุนมินัลอับดิมินัลลอฮ์ลิอับดิเป็นการตอบรับจากอัลลอฮ์ กับบ่าวของพระองค์ นั่นคือดูอาที่กล่าวมาเนี่ยดูอาที่มีพลังดูอาที่มีความสำคัญกับเรานะ ดูอาที่ไม่อ่านไม่ได้ดูอาที่มันคุ้มค่ากับการท่องการใช้ นะ กับชีวิตของเราเพราะชีวิตของเรามันไม่แน่มีความผันผวนความไม่แน่นอนความวิกฤตต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเรา ในทุกสถานการณ์นะ นั้น เมื่ออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเราที่เป็นความวิตกกังวล ที่เป็นความเศร้าโศกเสียใจใดๆก็ตามให้นึกถึงดูอาบทนี้และอ่านดูอาบทนี้อ่านหลายครั้งอ่านหลายครั้งซ้ำไปซ้ำมา อ่านด้วยจิตใจที่มีความมุ่งมั่นมีความอธิษฐานและก็มั่นใจนะนบีบอกว่าไม่มีใครอ่านดูอาบทนี้นอกจากพระองค์จะทรงเปลี่ยน เรื่องร้ายให้เป็นเรื่องดีเรื่องเศร้าให้เป็นสุข เรื่องความเครียดให้เป็นคลายความวิตกกังวลและทรงเปลี่ยนสถานการณ์ของเขาให้เป็นฟัรฮัน ความดีอกดีใจ นั่นให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับเราทุกคนวะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน